มันใส่พริกขนาดนั้นเชียวเลย
มันไม่แดง มันแดงไอ้นี่มั้ง มันแดงไอ้อะไรวะ ไอ้มะเขือเทศ ร้อนเนาะ
ไม่ได้กล่องมา
เข้าเฟรมอะ จะเข้าเฟรมด้วยอะ
ไม่ได้ใครเรียกกง
อืม
ส้มตำ
ไม่ที่เกี๊ยวมาให้หนูเหรอ
อืม แม่ซื้อเกี๊ยวให้หนู
ขนมจีบไม่ใช่เกี๊ยว
อ้าวเหรอ
ไม่กิน
หนูเกี๊ยว
อืม นี่ลูก อืม อืม
ร้อน ร้อนหน้ามันเลย อ่ะส้ม
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดเหรอ
อืม
ไม่เผ็ด ว้าย เออส้มตำอร่อย
อันนี้เผ็ดเลย
เผ็ด
น้ำจิ้มเผ็ด ใช่ไหม
หนูไม่ได้จิ้มเลย
มันลูกใหญ่นะ
เดี๋ยวไปเอาของกินของ
อืมเอามาปะมีอะไรอ่ะเอาข้าวเหนียวปะ
งั้นเอาอะไรให้เก็บไปให้หวานกิน
ไม่เก็บหรอก เดี๋ยวซื้อให้มันมากินใหม่ สองคนนั้นออกมา พบปะสังสรรค์เลยเหรอ
อืมอยู่งั้นแหละ
ขอพักหน่อย
ไอ้ข้าชากูมาด้วย
เอามาไหม
หนูบอกว่าจะขอเล่นเกมหน่อยกูหมดได้
เอาแล้วมีไวไฟเหรอ
นี่สิ อ่ะ ไม่มี
อืม
กูมีเกมนี้ด้วย
ส้มตำ
อ้ายเกือบโดน
อืม
นั่งเถอะนั่งเถอะ
นั่นทำไง เอาหาไม่ว่าละ
อืม
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้
กล้อง
ไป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  อ่ะ
อืม
ไม่รู้นะอ้า
อ่ะ
ไงหมูกรอบ
ทำไม
เรียงกับน้ำจิ้มอยู่นี่
เรียกหมูกรอบ จะได้ป่ะ
อ้า จ้า แม่ผมมีเกมนี้จ้ะ อ้า อ่าฮะ
ออกมาทำไม
เอามากินไงให้ตัวเองกิน
ไปเรียกพี่แพรกับพี่ภูมากินส้มตำป่ะ
เรียกครูแทนมาไป
เขาอยู่ข้างล่าง เขาอยู่ข้างล่าง
กินเกมนี้ก็ได้
ไอ้ภูเว้ย โอ้
น่าทาน
มีคนดูหนึ่งคน
อ่า อันนี้แฟนคลับ
เหรอ
แฟนคลับแม่ ไปเดินไปเรียกพี่ภูกับพี่แพรมากินส้มตำ
อยู่ในถุนอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เข้าไปในใต้ถุนบ้านเขาแหละ ไม่ได้บนบ้านนะใต้ถุน
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่เรียกเขาอ่ะ
อยู่บ้าน นี่มา
น่าทานจ้า
มันกรีบแป้งขึ้นแบบ
อายุงเอ้ยแมลงวันเก่า ต้องเอาขนมปังไป
เนี่ยหมูสามชั้นแพงโล170ป่ะ
ค่ะ174
ซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยไง
ชิ้นใหญ่ๆ
เอามาต้ม แล้วต้มตับ แล้วมะนาวทา
มัน น้ำส้มสายชูเกลือ
แป้งกินเนี่ย เผ็ดที่ไหนอะลูกไม่เผ็ดหรอก
แล้วก็
ฉันว่ามันเผ็ด
นี่ซอสมิกกี้ละเลงเลยป่ะแล้วมาตากแดดไว้ก่อน
ไม่ตากอบเลย อบ 45นาที
เขาขึ้นมา ออกในทัศน์มันเอามาผึ่งไว้ก่อน
มันไม่มีเวลาผึ่งเพราะไปส่งลูกกลับมาก็9
ผึ่งไว้ข้าง
โมงกว่าแล้ว วันที่1ซื้อเลข
แล้วมันใช้ทอด
49โอเคโอเค49อีกแล้ว
เออ
แต่ถ้าทำวันนี้ขายพรุ่งนี้มันได้ผึ่งแดด แต่ว่า
เขาผึ่งมันนานผึ่งให้พอมันผัดหน่อยแล้วก็ เอาไปทอดแล้วเวลาทอดเขามีไม้รอง
หนูกิน
ไม้รองครับ
อุ้ยแม่
ระหว่าง
หนูอะ อบเออต้มเสร็จแล้วหนูก็อบเลย
หนังมันก็
อบ 40 นาทีเลย
ไม่ค่อยพอง
พองดิ
อืม
พองมากเลยแหละพออบหนูใช้ไฟอบ มันก็หนักกว่าแดดอีก
ไม่ใช่อันนี้ แตงโมไปทอด
มันพึ่งเหมือนมัน
นี่ก็สั่งมา ส่งทีนึง
ถ้ารู้ร้านไหน สั่งมา
อ๋อ ไม่รู้อันไหนสั่งมาได้ไงวะ
จากในฟู้ดแพนด้าไง ที่เขาขับรถสีชมพูน่ะ มอไซค์สีชมพูอ่ะ
นี่คืออะไร
ไม่เป็นรูปแพนด้าพ่อ
รถแครอท ปู่รู้จักหรือเปล่า
รู้จัก
ที่มันส่งอาหารน่ะ
อืม
สีเขียวเขียว
เขาคิดค่าส่ง15 บาทไปขับรถตากแดดจนหน้าดำหาร้านส้มตำไม่เจอ ร้อนร้อน
อ๋อไอ้เย็นนี่ยังไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขาย เมื่อกี้หนูขับรอบนุ่ยเลย ไม่มี ก็เลยเข้ามาสั่งฟู้ดแพนด้า
วัดในก็มีเนี่ย
ฮะ
วัดในอ่ะ
ไม่ได้ไปทางนู้นมันร้อน มันร้อนแล้วหนูก็เลยเข้าบ้านเลย
เอาแตงโม อบไปเลย ไม่ใช่
อร่อยไหม
ไม่มันไม่เผ็ดเกินไป มันไม่เผ็ดเกินไปกำลังกิน
เออมันแดงมันแดงกุ้งแดงมะเขือเทศ
พริก
มาก็เอาลูกๆนะ
อะไร
แล้วก็
ฮะ
มะละกอ
ไหนอ่ะอ๋อ เอ้ยมะม่วงไม่มีใบทำไมดกจังอ่ะ
มันผัดใบ
เอ้ยทำไมดกจัง
กินกงจะไปไหน
เนาะ
ห่วงละคร
จบแล้ว
จะรับไปปอด
ไม่เอาอะไรของพ่อเป็นลูก
แม่ ให้
ลูกเจ้า
กุ้งหน่อย
หึ
ให้กุ้งหน่อย
เอาดิปัง
นี่ไงขนมขนม
เรียกแทนกินกิน
ไปเรียกมันมาไป มาปังมันอยู่มันทึบๆมันไม่เข้า อ่ะ
อืม อะไรเหรอ
อืม
ไม่มาหรอก ติดไอ้รถไอ้นั่นมาอะแอร์
อืม
กิน แหมเก็บเนื้อเก็บตัวเลยนะ
เขาหยุดนานหลายวันแล้วเหรอ หยุดหลายวันแล้วเหรอ
3 วันนั่งกันเนี่ย
ไม่หยุดอ่ะ
มันปิดเทอมปะ
เอ้าปิดไวจัง
แพรออกเรียนแล้ว
เหรอ
ขึ้นม
ไปสอบที่ไหน
ไม่รู้ มันไม่รู้
อ๋อคือมันจบป.6 ที่โน่นแล้ว สอบเรียบร้อยแล้ว
มันสอบสอบมาไม่รู้ได้หรอ
ว่าไปสอบสักปี
ไม่รู้
อืม ไม่
เขาไม่เอาโทรศัพท์ตัวเอง
จะหนู แบบสามสอง
ปลาอินทรีเหรอทำไมเค็ม เค็มมากกว่า
อืม ที่ซื้อมาเนี่ย
อะ
ไม่ต้องล้างแบบแช่น้ำ เออเอามาใส่ทอดเลยนะ
ส้มตำร้านนี้อร่อยแต่ไม่รู้ร้านไหนนะ อร่อยดี
อืมอร่อย อร่อย
ถ้าร้านที่เขาเข้าร่วมกับพวกนี้ เป็นร้านอาหารร้านที่ดังๆ หนักปลาร้า <laughs> จะหนักปลาร้าหน่อยอันนี้ส้มตำเออใส่มะกอกไปใส่มะกอก
ฮะ
มันฝาดมะกอก แต่นี่จะเผ็ดกว่าอันนู้น
อืม แหมซื้อไอ้นั่นมาไหมแอร์
ใคร
ฟูมันเข็นมา
ไฟเป็นตู้
ตู้ได้
ไฟ
ฮะ
กินไฟพวกนี้ พี่ภูมันนอนล่างมั้งเขาไม่ติดแอร์ให้
อืม
เออใช่ใช่ เห็นใบเตือนค่าไฟบ้านเนี้ยอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยว ไม่ใช่ของเราเนี่ย
สุภาชัย
อืม
น่าจะหนักอยู่นะบ้านพี่นิดอะใช้หลายคนแล้วช่วงนี้มันไฟมันร้อนด้วยไง
หนักไม่ว่าหรอกเวลาเขาลดเงินลดเขาลดนั้นน่ะเงินไอ้เนี่ยเงินฟ้าเขาลดเงินให้นะ ค่าน้ำค่าไฟเขาลดให้นะแต่ตัวเองเก็บเขา500คนหัวละ500หมด ไอโอ่ง500ไอเนก500
พัน
ไอโกตะ200 300 บาท หืม
โอ้หักดอก
อืม อร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ด
เห็นแล้วเหรอ
อืม นี่
เก็บไว้กินอีกได้
เออ ไม่เขี่ยพี่กรอบ จะไปกินได้ ไอ้บีไม่ได้หรอกบีมันทำอะไรมันปล่อยทิ้งหรอก ถ้าไอ้ที่นึ่งข้าวอ่ะ ลาขึ้น มันก็ไม่เก็บไม่แช่ไม่ทำปล่อย ลาขึ้นนั่นนี่ เสร็จเรียบร้อยไปมาไอ้นี่เอาไปก็ ต้องไปล้างไปกินกันก็ต้องล้าง